สวัสดีครับนี่หมูครับนี่ก็พา FC มาแนะนำสินค้าหนึ่งตัวนะของบริษัทVS BIOTECH นี่ฮะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเลยที่ผมตามหาและผมอยากได้พอดีก็ได้เจอกับเขาแล้วก็ เลยมาทำรีวิวให้ตรงนี้นะเป็นสินค้า ที่ถือว่าราคาก็ไม่ได้สูงราคาก็โอเคแล้วก็ จะมี ลิงก์สั่งใน Lazada ได้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปผมนะถ้าเพื่อนๆมาเจอในช่องผมแล้วก็มาเจอสินค้าที่ผมตามหาอยู่ก็เป็นสินค้าปลอดภัยสินค้า คือ สินค้าแบบ ไม่ใช้เคมีฮะตรงนี้ก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติตัวนี้เป็นตัวสารจับใบที่ได้ สกัดจากสารธรรมชาติ 100% นี่ฮะอันนี้1ลิตรเนี่ยใช้ได้น้ำ 2,000 ลิตรเลยนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมฮะสารจับใบ วัตถุดิบที่ผลิตจากธรรมชาติ 100% เลยนะฮะก็ผสม จับใบก็คือใช้ได้กับทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรแล้วแต่เราแล้วก็ใช้กับพวกนี่ฮะเชื้อราพวกนี้ได้เชื้อราบิวเวอรี่เชื้อ ราไตรโคเดอร์มาตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวของเขาก็คือเป็นไตรโคเดอร์มาของเขานี่ฮะก็คือไตรโคเทคของเขาในชื่อของเขานะของบริษัท VS BIOTECH นี่ครับก็1ซองเนี่ย1ชุดเนี้ย500กรัมเนี่ยก็สามารถใช้ได้น้ำ40 ลิตร 40 ลิตร400 ลิตรนี่ฮะก็400 ลิตรก็เป็นจุลินทรีย์ที่มีความแข็งแกร่งนะนี่ฮะ มากกว่า500,000 ล้านตัวมีจุลินทรีย์ที่เยอะอยู่ในตัวนี้เพราะเขาวิจัยจาก เกษตรของเขาอยู่แล้วตัวนี้เขาทำอยู่ที่สวนผึ้งบริษัทเขาอยู่ที่สวนผึ้งอยู่แล้วนี่ฮะ ก็ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกนี้อยู่แล้วฮะแล้วก็เป็นตัวนี้อีกหนึ่งตัวนี่ฮะตัว ไต ไมโครไลซ่าคือไมโครเทคนี่ฮะก็เป็นเชื้อไมโครไลซ่ามันจะช่วยลดเรื่องการใช้ปุ๋ยได้ฮะเราผสม ลงในดินนะฮะผสมกับปุ๋ยของเราเนี่ยสมมุติ เรามีปุ๋ย สักกิโลสัก20 โลก็ได้ใส่อันนี้ไปสัก ช้อนหรือ2ช้อนผสมลงไปก็ได้นี่ครับมันก็ช่วยให้ปุ๋ยของเราเนี่ย ใส่ลงไปแล้วทำให้ต้นไม้เนี่ยเหมือนมันได้กินได้ 100% ไม่เสียปุ๋ยเพราะตอนนี้ปุ๋ยมีราคาแพงเนาะ เราก็ใช้พวกนี้เข้ามาเสริมทำให้ต้นไม้เนี่ยมันได้ปุ๋ยที่ เต็ม 100% แล้วก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยมากเพราะว่าระบบรากพืชเนี่ย มันมีตัวไมโครไลซ่าช่วยเนี่ยมันจะช่วยให้เขาดูดซับธาตุอาหารได้ดีขึ้นตรงนั้นฮะทำให้ต้นไม้เติบโตได้ดีตรงนี้นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัว ซุปเปอร์บิวเทคก็คือบิวเวอเรียเนี่ยฮะเป็นแบบ เกี่ยวกับพวกแมลงที่เป็นพวกปักดูด พวก แมงวันทองพวกอะไรพวกนี้ฮะก็คือ มันจะช่วยเราได้นะเป็นพวกแมงวันทอง หรือว่า อะไรที่มันเจาะพวกหนอนเจาะหนอนอะไรเงี้ยเราใช้ตัวนี้พ่น แล้วก็คู่กับตัวสารจับใบของเขาเนี่ยฮะ ตัวนี้ฮะก็คือเป็นสารธรรมชาติถ้าเราอยากทำแบบปลอดภัยของสำหรับเราด้วยเนี่ยตอบโจทย์เลยตรงนี้ก็มาเจอด้วยแล้วก็ใช้ได้กับทั้งบอนทั้งทุเรียนได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะมาเทสตัว ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ <coughs> หนึ่งตัวให้ชมนี่ฮะก็เป็นตัวสารจับใบของเขาเดี๋ยวผมจะผสมเทสให้ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวให้ดูตัวซองของ ตัวนี้ด้วยอันนี้ด้วย ตัวเชื้อรา นี่ไตรโคเดอร์มาเขาก็จะทำมาเป็นซองอย่างนี้อยู่แล้วเห็นไหมฮะ เป็นซองๆอย่างนี้ก็คือได้น้ำ20 ลิตรเลยเห็นไหมฮะคือเขาทำมาดีมากเลยเราก็ไม่ต้องอะไรมากก็คือเอาซองเนี่ยไปละลายน้ำ20 ลิตรแล้วก็ใส่ตัวนี้จับใบเข้าไปสัก10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรใส่นี้เข้าไปซองเดียวโอ้โหจบเลยนะผมว่าง่ายมากเลยแล้วก็พ่นตอนเย็นๆนะสำหรับไตรโคเดอร์มาพ่นเช้ามืดหรือตอนเย็นก็ได้พ่นสำหรับต้นทุเรียนอ่ะ เราก็พ่นได้ เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูทั้งบอนและทุเรียนนะมันจับได้ไหมตัวนี้ใช้งานได้จริงไหมแล้วถือว่าโอเคไหมตอบโจทย์ไหมในราคา ไม่เท่าไหร่ในราคาหลักร้อยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน ใต้ช่องผม นี่ฮะใต้คลิปผมนี่อันนี้น้ำเปล่านะฮะน้ำเปล่านี่ฮะ น้ำเปล่าเดี๋ยวผมจะเปิดเอาอันนี้ทิ้ง เอาออกหน่อยมันเยอะ ผมก็จะใส่สัก2 ซีซีก็ได้ ลองดู ชึบนี่ฮะ อันนี้ก็ ซีซีนึงก็ได้ซีซีกว่า ปุ๊บนี่ฮะ ผมก็จะใส่ให้ดูเนื้อ ตัว เนื้อ ปุ๋ยของเขานี่ฮะนี่ฮะ ข้นมากเลยนี่เห็นไหม ข้นมากเลย เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย ปุ๊บ เดี๋ยวไปลองเทสกับใบบอนใบบัว <laughs> ใบบอนใบทุเรียนดูนี่ฮะ ว่าตัว สารจับใบของเขานี่ถือว่าโอเคนะฮะในราคาหลักร้อยแล้วก็ทำผลิตภาพได้ขนาดนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับ พอผมได้ใช้แล้วก็ได้ลองใช้ตัวนี้แล้วถือว่าโอเคอยู่ นี่ เดี๋ยวพา FC ไปดูนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ แนะนำเลยเกี่ยวกับ การทำแบบปลอดภัยปลอดสารถือว่าตอบโจทย์สำหรับเราไม่ว่าจะใช้ได้ทั้งพืชทั้งผักทั้งบอนทั้งอะไรได้หมดเลยนี่ฮะ เดี๋ยว นี่ฮะเขาก็เกาะดีนะฮะถือว่าเกาะดีถ้าเรามีพวกฮอร์โมนปลาหมักพวกอะไรเนี่ยเราใส่ผสมไปได้ นี่ใส่ผสมไปได้อันนี้ก็เป็นใบตัวเสน่ห์จันทร์นี่เสน่ห์จันทร์เขียวอันนี้ก็เป็นตัวลูกไม้เจ้าปอแก้วอันนี้ผมก็ได้ผสม ตัวนี้แหละ ผสมฝัก ติดแล้วนี่ผสมฝักติดแล้วลูกไม้เจ้าปอแก้วผมเลี้ยงออกมาอยู่ประมาณนี้แล้ว ก็มีกระด่างนิดๆหน่อยๆยังไม่เยอะฮะอันนี้ก็เป็นตัว เจ้าหญิงผมเปียนี่ฮะเจ้าหญิงผมเปียผมนี่ฮะถือว่าโอเคนะครับผมว่าตอบโจทย์เลยสำหรับตัวสารจับใบตัวนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเขาอันนี้เป็นฟาโลเนี่ยฟาโล เห็นไหมฮะก็พ่นอันนี้ใบบอนนะถือว่าโอเคเลย อันนี้เป็นอีเหนาอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูตัว ทุเรียนนี่ฮะทุเรียนใบทุเรียนบ้างจะเป็นยังไงบ้างนี่ครับก็ที่บ้านผมนี่ฮะ อันนี้เป็นตัว หลอกขาย <laughs> นี่ฮะบอนกระดาษด่าง มันไม่ด่างเลยนี่ฮะเขียวเลยบอนกระดาษเขียวเนี่ยก็ติดหมดเลยนี่ฮะ อ่ะอันนี้เป็นทุเรียนพลอยจันทร์ของผมนี่ฮะพลอยจันทร์ นี่ถ้าเราอยากจะผสมพวกน้ำหมักพวกอะไรเนี่ยก็ใช้กับตัวนี้ได้เลยเห็นไหมเราพ่นอย่างเงี้ยจับใบได้เลยเห็นไหมแล้วก็จะซึมเร็วด้วยเห็นไหม เขาก็จับอย่างนี้เลยนี่ครับถือว่าโอเคไหม นี่ฮะเนี่ยเปียกทั้งผืนเลยนะพ่นแค่นี้เองเปียกทั้งผืนเลย นี่แค่ทีเดียวพ่นแค่ทีเดียวนี่ก็เปียกทั้งผืนแล้วเห็นไหมฮะ ฉีดฟ็อกซี่ก็ได้ปุ๊บนี่ฮะถือว่าตอบโจทย์เลย โอเคเลยเห็นไหมฮะตอบโจทย์เลยนี่ครับ นี่ ก็ใช้ประโยชน์ได้ 100% นะแล้วก็ถ้าเป็นพวกหนอนพวกอะไรพวกเนี้ยถ้าเราอยากจะใช้เนี่ยเราก็ใช้ในกลุ่มตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมาผสมกับตัวจับใบแล้วก็พ่นช่วงถ้าเป็นหนอนเนี่ยผมอยากให้พ่นให้โดนตัวพ่นให้โดนตัว สมมุติเขาเกาะอยู่หรือตอนกลางคืนอ่ะจะดีพวกนี้ใช้ตอนกลางคืนอ่ะจะดีมันจะโดนพวกตัวของเขาเนาะแล้วก็ทำให้ ยังไงคือทำให้เขาแบบ ตายได้ง่ายนะแล้วก็ถ้าเป็นไตรโคเดอร์มาถ้ามันมีเชื้อราที่ต้นก็พ่นที่ต้นได้แต่ถ้านั่นเราอยากให้พ่นลงดินอย่างนี้พ่นลงดินเลยฉีดลงดินเลยไตรโคจะทำงานทางดินได้ดีกว่าทางใบตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่เราก็พ่นได้สำหรับป้องกัน ถ้าฝนตกชุกๆกลัวใบมันจะเป็นเชื้อรา ใบตรงใบติดอะไรก็เราก็พ่นได้ตรงนั้นแล้วก็ตัวไมโครไลซ่าใบไมโครเทคของเขาฮะเราก็ผสมปุ๋ยแล้วก็หว่านอย่างเงี้ยหว่านรอบทรงพุ่มอย่างนี้ได้เลยฮะปุ๋ยของเราสมมุติเราซื้อมา25โลแล้วก็ใช้ตรงนั้นสักซองครึ่งซองก็ได้ลดลงมาหน่อยนึงเพราะว่าซองมันก็น่าจะ100 กว่าบาทเหมือนกันฮะก็ลองดูใน ลิงก์Lazada ดูเห็นไหมมันแห้งเร็วนะซึมเร็วนะแห้งเร็วเห็นไหมฮะ แป๊บเดียวไม่เท่าไหร่ก็จะซึมแล้วไอ้ที่ผมพ่นไปนี่ก็ซึมแล้วเห็นไหมแห้งหมดแล้วถือว่าตอบโจทย์หนีฝนทันตรงนี้ฮะ กับตัวสารจับใบของเขาตรงนี้นะฮะถือว่าตอบโจทย์เลย ก็เป็นของบริษัท VS นะฮะ VS BIOTECH ก็ผมได้ ประชุมกับที่ไปอบรมเกษตรเขาก็แนะนำตัวนี้ <laughs> บางทีพอถามเรื่อง การหมักการอะไรการเพาะเชื้อ บิวเลียอะไรพวกนี้เราไปขอที่พัฒนาที่ดินได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าเกษตรเขาแนะนำเขาก็แนะนำทางนี้ว่ามันก็เร็วถ้าเรามีสวนใหญ่ๆเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ กับสวนใหญ่ๆได้ตอบโจทย์ฝ่าเพราะว่าเขา ทำออกมาแล้วแล้วก็ราคามันก็หลักร้อยเหมือนกันผมว่ามันก็โอเคอยู่ในราคานี้ ในณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ถ้ามันได้ผลอย่างที่เห็นตรงนี้ฮะแต่ตัวจับใบนี้คือได้ผลเป็นสารปลอดภัยสารธรรมชาติผมก็จะใช้ตัวนี้ตลอดเลยเพราะว่าผมเจอกว่าจะหาเจอแต่ละตัวมันก็ <laughs> ยากเนาะที่ว่ามันทำให้เราตอบโจทย์ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ส่วนหนึ่ง นี่นะอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกเพี้ยจักจั่นไอ้เพี้ยไก่แจ้เนี่ยเราใช้เป็นปากดูดนะปากดูดเนี่ยเราพ่นได้เห็นไหมเราก็พ่นอย่างนี้ไปให้เกาะตัวเขานะแล้วก็พ่นให้เกาะเนี่ยเห็นไหม แค่จับใบแค่จับใบนะไอตัวขาวๆที่ขนเขาเนี่ยซึมน้ำเลยแสดงว่าถ้าเราเอาตัวเชื้อราเข้าไปด้วยแล้วพ่นจับใบของเขาเนี่ยเข้าไปดูอย่างนี้นะถ้าเป็นน้ำอย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่ค่อยนั่นนะปุ๊บพ่นเข้าไปนี่ เห็นไหมตัว ขนขาวๆมันน่ะจะซึมน้ำเลยแสดงว่าสารตัวนี้มันจะไปจับเลยนี่ฮะ ถือว่าตอบโจทย์นะตอบโจทย์เลยอันนี้เป็นสายน้ำผึ้ง นี่ฮะสายน้ำผึ้งของผมนี่แตกยอดดีแล้วนะฮะสายน้ำผึ้งก็ถือว่าแตกยอด สวยเลยนี่ฮะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัว กำปั่นพวงยาวนึกชื่อนานมาก อ่ะเดี๋ยวก็เพื่อนๆ FC ได้ติดตามแล้วก็ต่อไปถ้าพวกนี้มันโตขึ้นก็ได้ชิมทุเรียนแปลกๆจากสวนผมบ้างนี่ฮะที่ทำไว้หลายๆสายพันธุ์เห็นไหมฮะตอบโจทย์ไหมฮะถือว่าพ่นปุ๊บ นี่ไม่ต้องปิดจมูกด้วยนะก็คือปลอดภัย 100% นี่ฮะปลอดภัย 100% ผมก็พ่นอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะนี่เลย ถือว่าตอบโจทย์เลยเห็นไหมฮะ เปียกหมดเลยทั้งกิ่งทั้งก้านเปียกหมดเลย โอเคอยู่ เห็นไหมฮะแล้วเดี๋ยวสักพักนึงก็จะแห้งแล้ว ไม่เกิน5 นาที ก็แห้งไปเลยซึมไปเลย คือมันเข้าได้น้ำยา ได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนเนี่ยซึมเข้าไปในใบ 100% เลยไม่เสียปุ๋ยเพราะตอนนี้เราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์แล้วก็ต้องดูตัวเสริมบ้างในช่วงปุ๋ยแพงเราก็คัดสรรแล้วก็พยายาม ใช้ให้มันตอบโจทย์ให้ได้ผล 100% ให้มากที่สุด ลดการสิ้นเปลืองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่พวกจับใบหรือว่า พ่นฮอร์โมน ที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็จะทำให้ได้ประสิทธิภาพน้อยลงแต่ถ้าเป็นน้ำหมักเองไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเราหมักเองอะไรเองแล้วก็พ่นไปเลยให้มันท่วมไปเลยก็ได้แต่ถ้าอยากให้มันดีหน่อยก็ใส่ลงไปหน่อยนึงก็ถือว่าโอเคนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวสินค้า หนึ่งตัวของผมของบริษัทVS BioTech เนาะก็เขามีหลายตัวมากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อินทรีย์ แนะนำเลยฮะยังไงก็ลองเข้าไป search ในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปใต้วิดีโอนี้ก็คลิกเข้าไปดูเลยไปสั่งสินค้าผ่าน Lazada ผ่านอะไรตรงนี้ได้เลยนะฮะก็ยังไงก็ลองดูนะครับผมใช้แล้วก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับตัวนี้ ยังไงก็ลองติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้อีกยังมีหลายตัวอยู่เดี๋ยวค่อยๆรีวิวไปฮะประมาณนั้นครับสวัสดีครับ